สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Art Ender นะครับ วันนี้ผมจะมาลอง เอ่อ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผม นักวาดรูปนะครับ มาเอาชีวิตรอดใน Minecraft
Okay.
ผมจะอยู่ได้สักกี่วัน หรือผมจะ เอาชีวิตรอดได้ในโลกนี้ได้หรือไม่ก็ไปรับชมกันเลย
Nope.
โอเค อืม Minecraft มันเป็นเกมเอาชีวิตรอดเหรอ สร้างบ้านหาอาหารนะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ในที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค ไหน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  รอบเอ้ย มันคือบล็อกอะไรเนี่ยเฮ้ย ดินเหนียวเหรอ ไอ้ดินเหนียวมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย <coughs> เฮ้อ ขุดไปเยอะที่สุดนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เอ่อ Minecraft เนี่ย เออ มันต้องตัดไม้ดิ ชุบ เอ่อ ตัดไม้ ชุบ โอเค <coughs> เห็นก็บอกว่า Minecraft ตอนกลางคืนเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะมี จำพวก เอ่อ ผีพูดผีปีศาจนะครับ อ่า ไม่ได้เลยมันก็จะมาทำร้ายพวกเรานะครับ <coughs> โอ้ยคืนแรก ไม่รู้ผมจะรอดไปได้ขนาดไหนนะครับ โอ้โห ปกติวาดแต่รูปนะครับ ไม่เคยมาเอา เฮ้ย อ๋อ มีอะไรตกมาด้วย นี่คือ อ๋อ มอส ต้นมอส โอเค แล้วไม้ต้องเอายังไงเนี่ย อ๋อ เอามาแปรรูปเป็นบล็อก แล้วก็สร้างกล่องคราฟแบบนี้ แล้วก็ สร้าง อ่า แท่งไม้นะฮะ เฮ้ย โอ้โห แม่งตกใจ <laughs> เฮ้ย เกิน ตกใจมากเลยนะเนี่ย แม่ง Minecraft เนี่ย ไหน โอ้ย เอ่อ คือเราจะไปหาที่สร้างบ้านนะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่รู้เลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนของโลกนะ เออ อืม เอ้ย ทำไม
Nope.
เฮ้ย เพื่อนๆดูดิ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มัน โลกที่ไร้ฟิสิกส์หรือไงวะเนี่ย Minecraft เนี่ย มันยืนได้ไงวะเนี่ย เอ้ย มันไม่ล้มเลยเอ้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย ต้องตุนไม้ไปได้เยอะ ที่สุดนะครับ
Okay.
เฮ้อ โอ้ my god ไปดูซิ เฮ้ย ในน้ำไม่มีจระเข้นะเนี่ย โอ้ เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นแบกิวเองนะฮะ เฮ้อ โอเคนะครับ พบกับอ่าผมเนี่ยแบกริวนะครับ วันนี้จะมาสอนเอาชีวิตรอดนะครับ อ่าเราเนื่องจากถ้าเกิดว่าคุณเผลอ เอ่อเครื่องบินตกนะครับ เราต้องอย่างแรกเลยในการเอาชีวิตรอดนะครับ เราก็ต้องหาอาหารนะครับ เราก็ต้องซุ่มหานะครับว่ามีกบหรือว่ามีอะไรกินไหม เพราะว่า อ่ากบเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูงนะครับ หรือว่ามีไอเคอยู่แถวๆนี้ไหมนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าไอเคมันจะกินเราหรือเราจะกินมันดีนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แบกิวก็ <coughs> ไม่ใช่แบเอ้ย โอ้โหเพื่อนๆเอ่อผมว่าเรารอดแล้วนะครับแบกิววันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีล่าปลานะครับ ให้คุณนำท่อนไม้มาหนึ่งแท่งนะครับ อ่าผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยจะบอกว่าให้ผมเอาต้นไอ้ท่อนไม้เนี่ยตกปลาใช่ไหมอ่า อ่าคุณคิดผิดแล้วนะครับ ไม้นี่มันไม่ใช่ตกปลานะครับ คุณต้องลงน้ำนะครับ แล้วก็ เอาไม้นี่ทุบหัวปลาแม่งเลยนะฮะ นี่คือวิธีจับปลาฉบับผมนะครับเฮือตายได้เนื้อนะครับ โอ้โห รอดแล้วนะครับวันนี้ <laughs> โอ้จริงๆเลยนะครับ เอ้ย โอ้ไม่ใช่นี่ ต้องไปทางนู้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยแบกิวนะครับ โอ้ย ฝนตก <coughs> ผมบอกไว้เลยนะครับว่าเอ่อ โอ้ย <coughs> วิธีการรอดแบกิวนั้น วิธีหาทางออกไปจากป่านั้นง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ดูดวงอาทิตย์นะครับ ต้องใช้เซนส์ของทุกคนเลยนะครับ โอ้ย ตอนนี้ฝนตกหนักมาก โอเค โอ้ย เจออาหารแล้ว คืนนี้ผมว่าจะอยู่รูในรูก่อนดีไหม เออ อยู่ในถ้ำก่อนดีกว่า แต่ว่า <coughs> เฮ้ย <coughs> คุณคิดใช่ไหมถ้าผมฆ่าหมูตัวนั้น แล้วลูกหมูจะยังไง ถ้าผมฆ่าไปแม่หมูตัวนั้น เขา จะให้นมหมูได้ยังไง ไม่โอเค ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้ว ผมก็กลับมาทำภารกิจเดิม คือ <laughs> หาอาหาร อาหาร ส่วน ส่วน โอ้ย มันจะมาบัง เอ้าแล้วจะมาบังทำไม โอ้โห เอาเอาเอามันตาม อืม หิวค่ะ หิว <coughs> แล้วมันจะลงมา แม่หมู โอเค ได้เนื้อแล้วเจ้าหนู ไม่ต้องเป็นห่วงไป เดี๋ยวเจ้าก็โตแล้ว ข้าขอ อืม อืม เอา อืม อืม โอ้ย จะมืดแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้คืนนี้ ผมต้อง อยู่รอด หมู หมู จะมาบังเพื่อ บังเพื่อ โอเค หนูน้อย เจ้าไปอยู่ของเจ้านะ วันนี้ เอ่ม ผมว่าผมต้องขุดรูแล้วล่ะ เพราะว่ามันมืดแล้ว เฮ้ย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  เสียงโครงกระดูก <coughs> เฮ้ย ชุบ อุ้ย มันกับอะไรนะฮะ เออ โอเค ชุบ ขุดหิน ขุดเข้าไป อึ๊บ อึ๊บ โอเค อืม ในตัวละครในเกมมันขุดได้ไงว่ามืดมากเนี่ย โอเค เออ คุณแปลก ผมว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า เกมนี้มันแปลกไปไหมนะฮะ หมูมันอยู่ข้างนอกนะฮะ ซอมบี้มันไม่กินหมูนะครับ แต่ว่ามันจะกินเราเนี่ย รู้ว่ามันแปลกประหลาดไปไหม โอเค ได้เตาเผาแล้ว เราจะทำคบเพลิงกันก่อน ขั้นตอนแรกเนี่ยเอาไม้ใส่เข้าบนข้างล่าง ทำฐานไปก่อนนะฮะ <coughs> โอเค นี่มันดินเหนียว ว้า เดี๋ยวจะขุดรูดูลาดเราไว้ก่อนนะฮะ โอเค โอเค ประมาณนี้ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าขุดอันบนเนี่ยทะลุเลยนะเนี่ย โอเค ที่เหลือย่างเนื้อต่อเลย โอเค ชุบ ชุบ โอเค โอเค อุ้ย ฝนตก โอเค ย่างเนื้อย่างปลา คืนนี้เรารอดแล้วไอ้สอง เดี๋ยวจะขุด <coughs> ตอนนี้เราก็ขุดลงมาเจอถ้ำนะครับ แต่ว่าผมสำรวจไปให้ดูแล้วนะครับ มันก็จะเจอถ่านนะฮะ yes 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 ตอนนี้เราก็จะมีถ่านหินใช้แล้ว หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาหลอยหลังนะ โอเค เอิ่ม <coughs> มันระแวงมากเลยนะเนี่ยทุกคน ช่วยดูหลังให้ผมหน่อยนะครับ เวลาผมก้มเก็บถ่านนั้น ผมระแวงหลังมากเลยนะครับ หวังว่าระแวงว่าอาจจะมีคนมาถุยข้างหลังได้นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก้มเก็บสบู่ไม่ได้นะ อันนี้มันก้มเก็บถ่าน เออ คนละเรื่องกัน เฮ้ย ระแวงหลังเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยมันมีตัวตุยเหี้ยมันมีตัวตุยเฮ้ยเพื่อนมันตุยตัวอะไรวะเฮ้ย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  <coughs> เมื่อกี้เห็นไหมฮะตัวม่วงๆ <coughs> เฮ้ยมันตุยแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยห้ามมองตามันนะฮะอย่าแล้วมันบอกว่าอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ไม่แคร์อยู่แล้วครับไม่มองอยู่แล้วไม่ต้องมามองหน้ากันเลยนะห่างกันสักห่างกันสักบางทีก็ไม่อยากมองนะแต่ในใจลึกๆมันบอกว่ามองหน้ามันสิมองเลยมองหน้ามันเลยโอเค <coughs> เฮ้อโอเคนะครับก็เดี๋ยวคืนแรกนะครับผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอ่าถ้าอยากให้ผมเล่นต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเล่นต่อคืนที่สองให้นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ
Okay.
อี พี แรกนะครับบ๊ายบายโย